เอเชีย ปักกิ่ง เอเชีย A S I A เอเชีย ปักกิ่ง ตอนที่หนึ่ง บทนำเรื่อง ไปอเมริกาแคนาดามาแล้ว ได้กลับมาทวีปเอเชียคือญี่ปุ่นแล้ว ก็เลยคิดว่า เนื่องจากกำลังฉลองศาสตร์จีน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดในขณะนี้ ก็เลยอยากเล่าเรื่องนักท่องเที่ยวคนไทยคนหนึ่งเคยไปปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีนบ้าง เรื่องนี้คัดลอกมาจากเรื่อง ปักกิ่งจริงหรือนี่ ในวิมลสนทนา เอามาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็จะเล่าเป็นตอนๆไป แต่ใครที่มีแผ่นหรือเทป T A P E tape วิมลสนทนาอยู่แล้วก็ไปฟังเอาเอง ในไลน์นี้สำหรับคนที่ไม่เคยฟังมาก่อน หรือสำหรับเด็กๆที่ขอฟังนิทานเรื่องเดิมๆอีก ในวงเล็บไม่รู้จักโต ผมได้รับหนังสือเชิญจากสาธารณรัฐประชาชนจีนให้ไปร่วมประชุม Rehabilitation International R E H A B I L I T A T I O N Rehabilitation I N T E R N A T I O N A L International Rehabilitation International ในวงเล็บ อาร์ ไอ ที่กรุงปักกิ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากเป็นบทนำเรื่องก็จะขอเล่าตั้งแต่ออกเดินทางจากประเทศไทยตามแบบ ในวงเล็บ Style S T Y L E Style ของผมนะ ผมออกเดินทางจากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรี ในสมัยนั้น ปัจจุบันนี้คือจังหวัดสระแก้ว อันเป็นถิ่นพำนักของผมในเวลานั้น ณ ที่ทำงานชายแดนไทยเขมร ผมเลิกงานครึ่งวันมาขึ้นรถไฟกลับกทม เวลาบ่ายโมง ตามปกติแล้วควรจะถึงกรุงเทพหกโมงเย็น แต่หัวรถจักรมาพังที่บางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเหตุเกิดเพราะน้ำท่วมทางรถไฟ ต้องให้หัวรถจักรจากสถานีบางซื่อมาสับเปลี่ยน สรุปว่ากว่าจะถึงบ้านที่กรุงเทพก็ราวๆสี่ทุ่ม และก็มีน้ำท่วมที่หมู่บ้านใต้สมุทรของผม เป็นเหตุให้หาบ้านตัวเองไม่เจอ และพรุ่งนี้เครื่องบินก็จะออกแต่เช้าตรู่ประแจไข คือเวลาเจ็ดโมงครึ่ง เลยต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ามานอนที่โรงแรมเวียงเหนือซอยรางน้ำ ซึ่งทรมานด้วยเสียงของคุณตัว นอนไม่ค่อยหลับ ก็จะขอข้ามพฤติกรรมอันเซ่อซ่าปล่อยไก่ของผมเมื่อเดินทางไปนอก ซึ่งมักจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่เคยจำได้สักที เอาเป็นว่าได้ขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินการบินไทย และได้นั่งคู่กับสาวลูกครึ่งจีนอินเดีย ซึ่งเกิดในฮอลแลนด์ แต่พูดภาษาอังกฤษชัดเจนมาก เธอชื่อ รอดนี่ กำลังจะไปทำวิทยานิพนธ์เรื่องภาษาและวรรณกรรมจีน พูดจีนเก่งได้เหมือนภาษาอังกฤษ ผมคุยกับเธอหายเหงาและได้ความรู้สนุกสนาน ถ้อยทีถ้อยยอซึ่งกันและกัน เป่าบุหรี่ใส่กันไปมา ดื่มกินอย่างเต็มที่ ทำให้คลายเครียดได้ชั่วขณะ ผมชอบอาหารบนเครื่องการบินไทย เลยมีรสชาติอร่อยเลิศมากทีเดียว ทำให้ผมไม่ค่อยได้คุยกับนางฟ้าการบินไทย แต่ยังไงยังไงก็ยังพบคนรู้จักอยู่ดีแหละครับ ยังไม่ลงที่ปักกิ่งเลย มัวแต่มาดูใบหน้าสาวๆ ในวงเล็บ ดูใบหน้าสาวๆ ไม่ใช่เมืองดูไบ ประเทศกาตาร์นะครับ ตอนที่สองจะลงจากเครื่องบินและถึงเมืองจีนแล้ว ติดตามตอนต่อไปได้นะครับปักกิ่ง ตอนที่สอง พอลงที่สนามบินปักกิ่ง เขาก็ส่ง Ground Hostess G R O U N D Ground H O S T E S S Hostess Ground Hostess มารับ แต่เขาพูดจีนอย่างเดียว ก็ได้คุณรอดนี่ นี่แหละช่วย ที่ประชุม อาร์ ไอ อยู่ที่โรงแรมคุณหลุน แต่เธอแนะนำให้ไปพักโรงแรมอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าถูกกว่า และก็ใกล้เมืองกว่า เหตุมันเกิดที่เราพูดคนละเรื่องเดียวกัน และคนละภาษา จีน ไทย อังกฤษ ใช้กันให้มั่วไปหมด ไปโรงแรมราคาถูกแต่เต็มหมดแล้ว ไม่มีใครพูดภาษาอื่นได้เลยนอกจากภาษาจีน แต่พวกเขาก็ดี พยายามติดต่อโรงแรมอื่นๆให้ แต่สรุปว่าไม่ได้เรื่องสักที่ ในที่สุดผมก็พูดกับรถแท็กซี่เพียงสองพยางค์เท่านั้นว่า คุณหลุน คือชื่อโรงแรมที่ผมต้องเข้าประชุม เขาบอกเป็นภาษาจีนพอจับความได้ว่า มันอยู่ห่างจากที่นี่เป็นระยะทางเกือบยี่สิบกิโลเมตร ผมรีบสั่งให้ไปทันที เดชะบุญที่ผมไม่ได้โรงแรมราคาถูกที่รอดนี่แนะนำ ถ้าผมต้องอยู่โรงแรมที่ห่างจากที่ประชุมประมาณจากปากน้ำไปโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วก็ต้องแย่แน่เลย เพราะว่ารถเมล์ก็ขึ้นไม่เป็น ผมคงเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่ๆ แท็กซี่ก็ดีมาก ส่งผมถึงโรงแรมคุณหลุน เขารอจนผมได้ขึ้นห้องพัก ที่จริงอยากจะให้ทิป T I P tip ก็กลัวเขาจะรับไม่ได้ เลยให้บุหรี่ต่างประเทศแก่เขาไปซองหนึ่ง คุณหลุนเป็นโรงแรมสี่ดาว วันละหนึ่งร้อยดอลลาร์ D O L L A R S dollars แพงมากๆ มิน่าล่ะ บอยมันแทบจะอุ้มผมเลยล่ะ ความจริงโรงแรมคุณหลุนก็เกรด G R A D E grade เดียวกับโรงแรมเอเชียหรือโรงแรมบางกอกพาเลส B A N G K O K Bangkok P A L A C E Palace Bangkok Palace แต่ตอนนั้นจีนถือว่าโรงแรมคุณหลุนเป็นโรงแรมที่ดีเลิศประเสริฐล้ำ แต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานอีกนั่นแหละ ไอ้ความที่ต้องไปต่างประเทศแบบกิ๊กก๊อกกระจอกเดินดิน รุ่งเช้าก็เป็นอันต้องระเห็จย้ายโรงแรมไปอยู่โรงแรมใกล้ๆกัน ซึ่งแม้แต่ชื่อของโรงแรมก็น่าเกลียด หัวดุ ซึ่งมีราคาถูกกว่าครึ่ง คือเพียง ห้าสิบ ดอลลาร์ ค่อยยังชั่วหน่อย คงไม่ต้องเล่าละเอียดว่าทำไมจึงไม่จองโรงแรมมาก่อนหรืออะไรเทือกนั้น เพราะมันไม่สนุกและชวนให้เครียดเปล่าๆ ในเรื่องของความเห็นแก่ได้ของผู้จัดการประชุม มาคุยกันถึงเรื่องการปล่อยไก่อันไร้สาระของผมจะดีกว่า เช้าของวันที่ สิบเก้า ตื่นขึ้นมาเปิดทีวีดูข่าว นึกว่ายังอยู่ที่อเมริกา เพราะเขาถ่ายทอดจากทีวีข่าวจากสถานี ซี เอ็น เอ็น สายหน่อย เมื่อกินข้าวแล้ว ในวงเล็บ อาหารเช้ารวมอยู่ในค่าที่พัก เสร็จแล้วก็มาเก็บของเตรียมเช็คเอาท์ C H E C K check O U T out check out และย้ายโรงแรม มีพนักงานเข้ามาช่วยห้าคน อย่าได้หยิบจับอะไรเลย พวกเขาจะพากันกุลีกุจอให้วุ่นวายไปหมด สบู่และเครื่องใช้ในห้องน้ำเขาทำเป็นชุดสวยงาม เลยไม่กล้าแกะใช้ คิดว่าจะเอาไปเป็นของฝากพรรคพวก แล้วก็โม้ว่าซื้อมาแพง พวกเขาถามว่าจะเอาไปทำไม ผมก็ยอว่าสวยมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนจะดีอย่างนี้มาก่อนเลย บริกรหรือบอยเลยไปเอามาให้อีกสามชุด ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉาน มันเป็นคำพังเพยไทยที่ใช้ได้จริงล่ะครับ ผมต้องแลกเงินดอลลาร์อเมริกันกับเงินหยวนของจีน ไปที่เคาน์เตอร์ C O U N T E R counter แลกเงิน มีผู้หญิงที่เขาพูดกับผมฟังไม่ได้ศัพท์ว่ามันพูดภาษาจีนหรือภาษาหมากันแน่ เพราะผมต้องรีบถอยด้วยกลัวมันจะกัดเอา กล่าวถึงขบวนที่ช่วยผมเคลื่อนย้ายจากโรงแรมคุนหลุนไปโรงแรมหัวดุ ซึ่งมีระยะทางห่างกันประมาณ สองร้อย เมตรเห็นจะได้ ก็มีพนักงานถึงสามคน คือช่วยกันประคองผมคนละข้าง และเข็นรถที่บรรทุกสัมภาระอีกหนึ่งคน ผมมีบอดี้การ์ด B O D Y G U A R D bodyguard ถึงสามคน ทั้งรถทั้งคนพากันจอดดู ตามถนนก็มีจีนมุง พวกเขาคงนึกว่ามีนักโทษถูกจับและถูกคุมตัวไปเข้าคุกละกระมัง ติดตามตอนต่อไปดีกว่านะครับปักกิ่ง ตอนที่สาม พอถึงโรงแรมหัวดุก็วุ่นวายอีก มันพยายามจะพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเพื่อจะเพิ่มเงินเท่านั้นเอง ดังจะได้ฟังผมบ่นไปเรื่อยๆ อันแรกก็คือคูปองอาหาร มันหลอกให้ผมซื้อคูปองวันละยี่สิบห้าดอลลาร์ D O L L A R S dollars ไอผมก็โง่ ทั้ง yes Y E S yes ทั้ง no N O no ไปกับมัน กว่าจะรู้ตัวก็เกือบเจ๊ง อาหารกลางวันมื้อแรก พอนั่งโต๊ะก็มีอาหารมาเรียงอยู่สองสามอย่าง เป็นอาหารฝรั่งสามจาน อาหารจีนอีกหนึ่งอย่าง มันเป็นหมูซึ่งผมไม่กิน เขาจึงเปลี่ยนเป็นกุ้งผัดเห็ดสดให้ใหม่ และมีผักรวมกับน้ำแกง เอามา serve S E R V E serve เหมือนผมเป็นกองทัพของเมาเซตุง พลทหารสักล้านคนก็บ่มิปาน คุณก็ลองคำนวณค่าอาหารดูเอาเองก็แล้วกัน และยังมาพูดเอาบุญเอาคุณอีกว่า วันนี้เรายังไม่เก็บสตางค์ค่าอาหารหรอกครับ คุณสามารถแปะโป้งไว้ก่อนได้ ไอ้นิสัย credit card C R E D I T credit C A R D card credit card ขึ้นสมอง กินก่อนผ่อนทีหลัง ใช้หนี้ไปจนตายน่ะ ผมถนัดนักล่ะ ถึงตอนเย็นผมยังไม่รู้จะไปไหน ก็ลงมานั่งที่ล็อบบี้บาร์ L O B B Y Lobby B A R Bar Lobby Bar ของโรงแรม ก็ดื่มกินไปตามอัตภาพ มิสเตอร์เจฟฟรีย์ ผู้จัดการประชุมก็ได้มานั่งคุยกันอยู่นาน ภาษาอังกฤษของเขาดีมาก ได้ความว่าเขาเคยทำงานอยู่ที่ประเทศบอตสวานา แอฟริกา B O T S W A N A Botswana A F R I C A แอฟริกา Botswana แอฟริกา เขาขอโทษขอโพยเรื่องจัดที่พักให้ไม่เรียบร้อย ทำให้วุ่นวาย แล้วก็สัญญาอีกนานาประการ รวมความทั้งหมดก็คือ ต้องจ่ายเงินและเงินเพิ่มขึ้นอีกเป็นอันมาก ในวงเล็บ นี่แหละผู้จัดการประชุมฝ่ายจีน ต่อมาผู้จัดการบาร์เหล้าชื่อมิสเตอร์ดิว พูดอังกฤษพอรู้เรื่อง เคยอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย A U S T R I A ออสเตรีย ในวงเล็บยุโรป มาก่อน จึงชอบดนตรีมาก ผมชอบผู้จัดการคนนี้มากเลย แล้วก็สนิทกับเขามากที่สุด คุยถูกคอกันดี เขาอาสาพาผมไปเที่ยวโดยขึ้นรถเมล์และยังพาผมไปเลี้ยงอีกมากมายหลายครั้ง ดังจะได้สรรเสริญเขาให้ฟังอยู่เนืองๆ อยากจะเล่าเรื่องห้องพักในโรงแรม เรื่องแรกคือ ชา บ้านเรามีเหยือกน้ำเย็น ถึงแม้จะมีตู้เย็นอยู่แล้วก็ตาม แต่จีนเหมือนญี่ปุ่น คือมีกาน้ำร้อน ในวงเล็บ กระติก มีถุงใบชา โรงแรมคุนหลุนกับโรงแรมหัวดุ ต่างกันที่ภาชนะถ้วยชาม นอกจากนั้น ใบชาก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละ คุณหลุนมีบริการขัดรองเท้าให้ หัวดุไม่มี ห้องน้ำก็ต่างกัน คุณหลุนมีแต่ของดีๆทั้งหมด โทรศัพท์และลำโพง Volume V O L U M E Volume เพียบพร้อม หัวดุก็มีน้อยลงมา เรื่องคุณหนูหนูไม่มีเป็นอันขาดเหมือนกันทั้งสองโรงแรม เพราะอาจจะถูกจับขังคุกลืมได้ทั้งผู้ค้าและผู้บริโภค กฎหมายเฉียบขาดจริงๆ ไม่ละเว้นให้ใครทั้งนั้น ทีวีที่คุนหลุนมีจานดาวเทียม หัวดุมีแต่ทีวีช่องประเทศจีนเท่านั้น อยากจะดูรายการภาษาอังกฤษก็มีแต่การสอนภาษาทั้งวันเลย มีทั้งทางทีวีและทางวิทยุ ผมต้องออกจากห้องพักลงมากินอาหาร บังเอิญบอยเคยเห็นผมถือไม้เท้าขาวเวลาจะออกไปข้างนอก วันหนึ่งผมไม่ได้ถือเพราะไม่ได้ไปข้างนอก เขาไปไขกุญแจห้องแล้วหยิบไม้เท้ามาให้ผมคงจะคิดว่าผมลืม ว่าแล้วเขาก็ยืดไม้เท้าออกแล้วจับปลายข้างหนึ่งให้ผมจับปลายอีกข้างหนึ่งเพื่อจะพาเดิน ผมก็วีนตวาดออกไป อธิบายปฏิเสธสั่งสอนทั้งภาษาไทยจีนอังกฤษ มันก็ไม่ยอมรู้เรื่องจะเล่นบทแม่งูอย่างเดียว ผมก็เลยหมดความอดทน กระชากไม้เท้าได้ก็ไขกุญแจห้องแล้วโยนไม้เท้าขึ้นไปบนเตียงปิดประตูปังใส่หน้ามันแล้วรีบเดินอย่างรวดเร็วไปกดลิฟต์ L I F T lift ลงมาข้างล่างไม่รอใครทั้งนั้น หลังจากวันนั้นไม่มีใครมาตอแยผมอีกเลย แต่เพื่อนคนจีนของผมมาเล่าให้ฟังว่าพนักงานที่โรงแรมหัวดุพูดกันว่าคนไทยแกล้งทำเป็นคนตาบอด ในวงเล็บก็ช่างหัวมัน ผมไม่สนใจใยดีหรอกครับ อ่านต่อตอนหน้านะครับ